เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับ วันนี้ฮะ Palantir แล้วก็ HIMS นะครับ ขอประเดิมกันด้วย Palantir กันก่อนเลยครับ ไตรมาสออกมาเรียบร้อยครับ ก็สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เรียบร้อยไปอีก 1 ไตรมาสนะครับ รายได้นั้นเติบโตขึ้นอีก 63%นะครับ แตะ 1.1 พันล้านแล้วนะครับ ถือว่าสูงกว่าที่คิดกันไว้ครับ เพราะว่าเขาคิดกันไว้แค่ 1.09 พันล้านเท่านั้นเองครับ ถือว่าทุบคาดการณ์นะฮะ แล้วก็ประมาณสัก 8%แบบสบายๆครับ ส่วนกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงแล้วนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับ 0.21 เหรียญ ที่ตลาดนั้นมองไว้แค่ 0.17 เท่านั้นครับ ถือว่าเติบโตขึ้นอีก 3 หลักนะครับ 110%จากปีก่อน ถือว่าตัวเลขโดยรวมดีนะครับ มาดูกันต่อไปครับ เป็นที่ดาวเด่นกันบ้างครับ ธุรกิจในอเมริกาของ Palantir นะครับ โดยเฉพาะการที่ขายให้กับบริษัทเอกชนถือว่าเด่นมากนะฮะในรอบนี้เติบโตขึ้นมาถึง 3 หลัก 121%ครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะฮะ โตจากไตรมาสก่อนถ้าเทียบกันนะก็เพิ่มขึ้นไปอีก 30%นะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ที่ว่าบริษัทเขาเนี่ยไม่ได้ว่าพึ่งแต่สัญญารัฐบาลอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็เริ่มกระจายรายได้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คาดว่าอนาคตเนี่ยก็จะยิ่งกว่านี้ครับ มาดูฝั่งของฐานทัพหลักอเมริกานะฝั่งรัฐบาลนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ โตขึ้นประมาณสัก 52%นะครับ แล้วก็พอเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยจากอเมริกานะมารวมๆกันเนี่ยก็โตขึ้นไปอีก 77%นะครับ และรอบนี้เนี่ยปิดดีลได้เยอะมากๆครับดีลที่เกิน 1 ล้านดอลลาร์นะครับ ปิดได้ 204 ดีลฮะดีลที่เกิน 5 ล้านดอลลาร์ปิดได้ 91 ดีลนะครับ และดีลที่เกิน 10 ล้านดอลลาร์เนี่ยปิดได้ 53 ดีลนะครับ ถือว่าขายเก่งทั้งดีลเล็กดีลใหญ่กันไปเลยครับ มาดูกันต่อไปครับ นี่ตัวนี้เลขตัวนี้น่าสนใจนะครับ ในวงการซอฟต์แวร์เนี่ยมันมี rule of 40 นะครับ ก็คือการเอาเปอร์เซ็นต์การเติบโตของรายได้ มาบวกกับเปอร์เซ็นต์กำไร operating margin นั่นเองนะครับ ถ้ามันเกิน 40%เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ แต่ Palantir บอกครับไอ้นั่นมันเบเบฮะ พี่แกทำได้ 114%ครับผม โอ้โห โหดมากนะฮะ คือรายได้แกโต 63%ครับ ไปบวกกับ adjusted นะครับ operating margin อีก 51%ซึ่งเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างดีเลยฮะ โตแรงนะฮะ แล้วก็บวกกับกำไรโหดด้วย เรียกได้ว่า Palantir ตอนนี้นะครับ ก็คือตัวท็อปของวงการได้เต็มปากแล้วครับ และสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าหาได้ยากมากๆ ในวงการซอฟต์แวร์นะครับยอดเยี่ยมนะ กดให้หน่อย หุ้นนะครับ ไปที่ราคาหุ้นกันบ้าง ถึงแม้ว่าตัวเลขจะออกมาดีครับเพื่อนๆฮะ แต่ว่าหุ้นไม่ได้วิ่งนะฮะ ตอนนี้เนี่ยราคา overnight เนี่ยก็ร่วงไปประมาณ 4-5%แล้วนะครับ คือมันมีหลายเหตุผลอยู่เหมือนกันครับ อย่างแรกเลยครับ นักลงทุนนั้นคาดหวังกันไว้สูงมากๆนะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้มันสูงมากๆครับ ระดับแบบ all time high จริงๆฮะ คือมันต้องเซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆกันไปเลยอะถึงจะวิ่งต่อกันได้นะครับ มันเหมือนกับว่าไอ้ที่ตอนเนี้ยที่เป็นตัวเลขแบบนี้นะ มันคือคิดไว้หมดแล้วอะมันก็น่าจะชนะเกินคาดได้อะเขามีการเข้า รอไปก่อนไตรมาสอยู่แล้วครับ มันถูกคิดคำนวณไว้หมดแล้ว ก็ไม่ได้ว่าแปลกใจอะไรนะครับ ก็อาจจะยังดีไม่พอนะครับ ราคามันก็บ่งบอกว่าเป็นอย่างนั้นครับ ก็อาจจะไปหวังประกาศดีลใหญ่ในงานนี้นะในงาน earning call นะครับ แบบอลังการสุดๆ แบบเซอร์ไพรส์กันไป แต่ก็ไม่ได้ว่ามีแบบนั้นนั่นเองครับ ราคามันก็เลยว่าไม่ได้ขยับกลับกลายเป็นร่วงด้วยนะครับ แล้วมันก็มีหลากหลายประเด็นครับ อย่างที่ 2 คืออัตราความถูกแพงของหุ้น Palantir ครับ ถ้าเป็น forward PE ครับ มันอยู่แถวแถวเกิน 300 เท่านะฮะ ฟังไม่ผิดนะครับ 300 เท่า ไอ้ price per sales เนี่ย มันก็ประมาณสักเกิน 80อะ83 84 นะฮะ มันก็บ่งบอกว่าสูงไปมากแล้วจริงๆครับ ถ้าเราไปเทียบกับบริษัทซอฟต์แวร์โดยทั่วไปนะครับ คือต่อให้บริษัทเนี่ยเติบโต 50%ทุกปีไปอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานานกว่าค่าพวกนี้เนี่ยจะกลับมาเป็นปกตินะครับ บางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันคือความเสี่ยง เราก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับ ก็เลยว่าเก็บกำไรออกไปก่อนนะ เพราะว่ามันก็สูงมากแล้วครับกำไว้ก่อนดีกว่าในเรื่องของกำไรก็มีการขายทำกำไรกันไป แล้วก็ปัจจัยที่3ความกังวลอื่นๆนะครับ ก็เรื่องของ government shutdown นะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มซีเรียสกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันกำลังจะกลายเป็นการ shutdown ที่ยาวนานที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะฮะ ต้องระมัดระวังครับ ไปไปมาๆเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วมากครับ มันเกิน 1 เดือนเรียบร้อยแล้วนะครับ คนก็กลัวว่าไอ้การที่ปิดทำการแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไปกระทบนะฮะการอนุมัติสัญญาใหม่ๆ ให้กับ Palantir ก็เป็นไปได้ครับ รวมไปถึงการต่อสัญญาในไตรมาส 4 หรือคิดกันไปปีหน้ากันเลย ซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงที่มันมีอยู่จริงๆครับผม Palantir ครับมีรายได้จากส่วนนี้เยอะนะ ถ้าเราคิดกันเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 40%ของทั้งหมดนะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังให้เรตติ้งประมาณสักถือรอครับเป็นโฮกันไปนะครับ ไม่ได้บอกให้เข้าซื้อเลย เพราะก็เห็นว่าธุรกิจอ่ะมันดีฮะแต่ราคาหุ้นมันแพงเกินไปจริงๆครับแล้วมันยังคงมีความเสี่ยงอยู่เยอะนะครับคำว่าหุ้นแพงเนี่ยก็คือว่ามีความเสี่ยงมากมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรเข้ามาเนี่ยคนก็เทออกกันได้ง่ายๆ เพราะว่าอาจจะเกิดการย่อหรือการปรับฐานอย่างจริงจังก็ต้องไปลุ้นเอานั่นแหละครับความเสี่ยงเกี่ยวกับหุ้นแพงเป็นเงาตามตัวของหุ้น Palantir คนก็เลยเก็บกำไรกันออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ไปเจาะเรื่องของพื้นฐานหุ้น Palantir บ้างดีกว่านะครับว่าพื้นฐานหุ้นมันยังดีแค่ไหนครับประเดิมไปที่พื้นฐานทางการเงินกันก่อนเลยนะครับ รอบนี้ครับกำไรสุทธิเพิ่มโหดจริงนะครับ 231% นะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับกำไรแบบปรับปรุงแล้วก็ 119% นะครับส่วนกำไรจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นอีก 118% คิดเป็น margin ถึง 51% นะครับถือเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการของบริษัทนะครับ ก็แสดงว่า Palantir ครับยิ่งขายของได้มากก็ยิ่งกำไรเพิ่มขึ้นเร็วนะครับเร็วกว่าต้นทุนด้วยซ้ำเรื่องเงินสดก็ไม่น่าห่วงนะครับมีเงินสดแล้วก็เงินลงทุนระยะสั้นอยู่ที่ประมาณ 6.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วที่สำคัญคือ Palantir ไม่มีหนี้สินระยะยาวเลยนะครับงบดุลแบบแข็งแกร่งมากๆครับผม มาดูจุดอ่อนของ Palantir กันบ้างครับ ตีไปที่ธุรกิจที่อยู่นอกอเมริกานั่นเอง โดยเฉพาะฝั่งเอกชนที่มันยังคงเติบโตช้าอยู่ครับ บางไตรมาสนี่ติดลบด้วยซ้ำนะครับ อย่างไตรมาส 2 นี่ก็ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยก็ลดลงไป 3%ครับ ถือว่ายังคงเป็นความท้าทายของบริษัทอยู่ครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ไตรมาสนี้ยังคงใช้คำว่า perfect ไม่ได้เต็มปากนั่นเองครับ ก็มีความกังวลหลากหลายอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับคาดการณ์มาดูหน่อยฮะแนวโน้มอนาคตต่างๆนะครับ คาดการณ์รอบนี้ผมถือว่าค่อนข้างสดใสนะครับ ไตรมาสหน้าเนี่ยก็รอเติบโตขึ้นมาอีก 61%ครับ ก็ออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคิดไว้นะครับ แล้วก็มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ทั้งปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ จากเดิมที่บอกว่า 45%ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วครับ มั่นใจมากก็ปรับเพิ่มไปเป็นการเติบโตไปถึง 53%นะครับผม แล้วก็คาดว่าทั้งปีจะมีกำไรตามมาตรฐาน GAAP ด้วยนะครับ มาดูเรื่องของคู่แข่งกันบ้าง โอเค คู่แข่งหลักๆเนี่ย ตัวเป้งๆก็เห็นว่าจะมีแค่แบบ Snowflake นะฮะ ส่วน C3 AI กับพี่หมีใหญ่ Big Bear เนี่ยก็พอเข้ามาได้บ้างนะ อยู่รอบนอกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแตกต่างเรื่องของขนาด แล้วก็สิ่งที่มีในมือคืออาวุธในมือนั่นเองนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย Snowflake เนี่ยเคยเติบโตได้รวดเร็วกว่า Palantir มากนะฮะ แต่ตอนนี้สถานการณ์มันกลับตาลปัตรไปแล้วนะครับ ไตรมาสล่าสุดเนี่ยอย่างของ Palantir ก็โต 63%ใช่ไหมครับ แต่ Snowflake เนี่ยล่าสุดก็แค่หลักประมาณสัก 27-29 เท่านั้นเองนะครับ ก็ชัดเจนครับ ตอนนี้ผู้นำที่แท้จริงก็คือ Palantir ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนเรื่องกำไรก็ต่างกันเยอะครับ Palantir นี่ทำกำไรสุทธิไปแล้วครับ ได้กว่า 18%ส่วน Snowflake เนี่ยก็ยังคงขาดทุนสุทธิอยู่เลยครับ ส่วน C3 กับพี่หมีใหญ่ก็ยังคงขาดทุนเยอะอยู่ครับ ยังคงเล็กกว่ามากด้วย ยังคงต้องพิสูจน์อีกเยอะครับ สรุปว่าในตลาดนี้เนี่ยเราก็ยังคงเป็นตัวเลือกหลักๆครับ ยังยิ่งใหญ่แบเบอร์อยู่นะฮะ โดยรวมก็มีความได้เปรียบทิ้งห่างคู่แข่งไปเรื่อยๆนะครับ มาดูเรื่องของอนาคตกันบ้าง ตัวเปลี่ยนเกม API นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของระยะสั้นเนี่ยโมเมนตัมเราก็ยังถือว่าหวังได้อยู่นะ เพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มเนี่ยแหละครับ API ยังคงช่วยลูกค้าได้เยอะ ลูกค้าชอบนะครับ เพราะว่าเอาไปใช้งาน AI ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าพูดภาษาคนธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเขียนโค้ดเลย ก็คิดว่าระยะสั้นก็น่าจะเติบโตได้ต่อไปนะครับ เพราะว่ามีการคาดการณ์ไตรมาสหน้าที่จะเติบโตได้ดี แล้วก็ปีหน้า 2026 เฉพาะช่วงต้นปีนะก็คิดว่าจะเติบโตต่อได้ เพราะว่าเรายังเห็นว่ามีสัญญารออยู่อีกเพียบเลยครับ แต่ถ้าจะพูดถึงความท้าทายระยะสั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับเป็นเรื่องของ government shutdown นั่นเองนะครับ ส่วนในระยะยาวๆเนี่ยอันเนี้ยน่าลุ้นมากกว่าครับ เพราะว่าโอกาสเติบโตยังคงมีเยอะมากๆ เพราะว่าตลาดแบบ Enterprise AI เนี่ยมันยังคงเพิ่งเริ่มต้นเองครับ จุดแข็งของ Palantir นอกจากพวกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ ก็คือความสัมพันธ์กับทางรัฐบาลนั่นเอง ที่มันมั่นคงมากๆครับซี้กัน แล้วก็งบประมาณด้านการป้องกันประเทศกับพวก AI เนี่ยเขายังดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้สนิทแค่กับรัฐบาลของอเมริกานะครับ ตอนนี้ก็ไปสานสัมพันธ์ไปอีกหลายประเทศแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่ามันจะ work มากๆด้วยล่าสุดก็โปแลนด์นั่นเองนะครับ แต่ถึงว่าจะดูดีทุกหุ้นครับมีความเสี่ยงนั่นเองนะฮะคือความเสี่ยงอันดับหนึ่งของ Palantir เนี่ยก็คือเรื่องหุ้นแพงครับซึ่งมันไม่ใช่แค่แพงธรรมดานะฮะแต่เป็นคำว่าโคตรแพงจริงๆนะครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้ามันโตโหดได้ต่อไปมันก็โอเคแล้วฮะแต่ถ้าเกิดมันสะดุดเนี่ยอันนี้งานเข้าหนักเลยนะเพราะว่าการที่หุ้นแพงเนี่ยแล้วบริษัทเนี่ยเติบโตไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังเนี่ยถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายได้เลยนะคือนรกเลยอ่ะจริงจังเลยนะครับ2ก็คือการพึ่งพารัฐบาลอเมริกาที่ยังคงเยอะอยู่นะครับระดับแบบ 40% ถึง 45% ประมาณนี้ฮะก็ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็น่าห่วงอยู่เหมือนกันอย่างที่3ครับก็คือธุรกิจนอกอเมริกาที่ยังไม่สำเร็จอย่างที่4ครับก็คือการแข่งขันที่อาจจะมีพวกเจ้าใหญ่ๆลงมาร่วมเล่นด้วยก็ได้นะครับอย่างพวก Google Microsoft อันนี้ก็อยากจะพยายามท้าทายเราอยู่เหมือนกันครับอย่างที่5ก็คือว่าเทคโนโลยี AI นะครับมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วก็ต้องตามให้ทันก็ถือว่าเชื่อมือได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็เศรษฐกิจถดถอยด้วยนะครับถ้ามันเป็นจริงๆเนี่ยพวกงบประมาณสนับสนุนอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะลดลงเป็นเงาตามตัวกันไปนะครับ มาดูส่งท้ายด้วยของเรื่องเฮียเล็กนะฮะนี่คือตัวตึงในวงการนะครับอย่าง CEO อเล็กคาร์ฟนั่นเองนะครับช่องเราเรียกแบบให้เกียรติความเก่งและความเกรียนของแกว่าเฮียเล็กซ์นะครับ <laughs> นี่รอบนี้ก็ยังคงสไตล์เดิมครับความแค้นก็ยังคงสุมซวงเฮียแกอยู่นะฮะออกมาพูดตอกหน้าไอ้พวกนักวิเคราะห์ที่เคยดูถูกเฮียทั้งหลายไว้นะฮะเคยดูถูก Palantir เมื่อในครั้งอดีตครับอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังกันไปครับก็โดนกันมาหนักรอบนี้เฮียก็บอกว่าให้ไปเปิดทีวีดูนะไอ้พวกนักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยที่พูดมากเหลือเกินนะแต่ไม่เคยจะลงทุนใน Palantir เลยนะครับดูแล้วก็มาฟังไตรมาสซะแล้วก็เอาป๊อปคอร์นมากินไปด้วยนะ เหน็บๆหน่อยนะครับเขาบอกว่าพวกเนี้ยนักวิเคราะห์เนี่ยกำลังโกรธมากๆนะประมาณว่าใส่แกไว้เยอะแต่ไตรมาสออกมาสุดยอดนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าพวกนี้เนี่ยทายผิดในทุกระดับราคานะครับเราถูกพวกคุณผิดและพวกเราก็จะเดินทางต่อไปในเส้นทางนี้เพราะมันดีมากๆสำหรับอเมริกานะครับก็คือประมาณแบบมั่นใจสุดๆตอกหน้ากันไปนะครับแล้วก็พูดถึงแนวเดิมๆทุกๆไตรมาสครับคนนี้คือรักชาติมากๆก็ตามนั้นฮะสาธยายอวยยศสนับสนุนกองทัพสหรัฐกันไปนะครับแต่รวมๆครับยังคงมีความมั่นใจต่ออนาคตของ Palantir อย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่โอเคครับสูงสุดเป็นประวัติการหลายตัวเลขก็ถือว่าโหดดีตัวเลขดีครับแต่ราคาหุ้นครับมันใส่ความหวังไปเต็มเอียดไปหมดเลยก็ไม่ได้ perfect อย่างที่ว่าราคาหุ้นก็เลยว่าไม่สามารถที่จะพุ่งต่อได้นะฮะเราไปดูราคา overnight กันหน่อยนี่ครับ 5.4 โอเคครับในเรื่องของ overnight ร่วงลงไปนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยครับมันอยู่ระดับบริเวณ all time high เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น time frame week โอเคเนี่ยพร้อมลงมาก Palantir นะครับเส้นมันอยู่ห่างกันมากครับผมแล้วก็ time frame day โอเคขึ้นมาสูงเดี๋ยวถ้าตลาดเปิดเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราอาจจะได้เห็น Palantir ร่วงลงสู่ 195 ตรงนี้ครับถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะแทบไม่ถึง แนวรับตรงนี้ด้วยซ้ำนะแนวเด้งนะแนวต้านเดิมแล้วก็ไม่ได้ถึง trend line ด้วยนะครับ ก็แหมต้องภาวนาให้มันร่วงลงมากกว่านี้นะฮะไอ้ 5%นี่ยังไว้ใจไม่ได้นะเราเห็นกันหลายหุ้นแล้วนะครับลบ 5% overnight เปิดตลาดปุ๊บเกมเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเลยฮะก็เป็นไปได้หรือแม้แต่จะร่วงลงหนักกว่าที่คิดก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับโอเคตอนนี้เราคือไกด์นะตอนนี้กันไปก่อนครับถ้าเราจะเอาราคาช้อนนะครับไม่190ก็เสี่ยงรอมันแบบ breakout ไปเลยครับที่177แล้วก็เตรียมไม้ด้วยนะถ้ามันทะลุ breakout แล้วทะลุแนวรับ177ได้เนี่ยมันมีโอกาสเจอที่160กับ150นะครับโอเคก็มีให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นเอา190หรือ177นะครับไม้ใดไม้หนึ่งหรือทีเราไปเสี่ยงรอพวก160 150กันไปสำหรับ Palantir รอบนี้ก็เป็นประมาณนี้ทุบคาดการณ์แทบทุกตัวธุรกิจเอกชนในอเมริกาก็ถือว่าโตระเบิดนะครับแพลตฟอร์ม API ก็ยังคง work จริงๆงบการเงินแข็งแกร่งเงินสดเยอะมากนะครับปรับเพิ่มคาดการณ์นู่นนี่นั่นแต่ก็ยังถือว่านั่นแหละฮะมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันมาต่อกันที่หุ้น Hims and Hers นะครับรอบนี้ต้องบอกครับว่ามีข่าวเซอร์ไพรส์จริงๆนะเราลองติดตามนะว่าข่าวนั้นอะไรผมก็ยังตกใจนะครับเอานี้มาเริ่มกันก่อนครับกันที่รายได้ครับคือเขาทำไปได้เกือบ600ล้านดอลลาร์นะครับเติบโตไปอีก 49% ก็ชนะคาดการไปได้ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคฮะยอดเยี่ยมทางด้านเรื่องของรายได้ครับผมแปลว่าคนยังต้องการใช้ HIMS อยู่นะครับเรื่องของบริการสุขภาพออนไลน์ก็ดูได้จากตัวเลขสมาชิกนะครับก็เติบโตขึ้นไปอีก 21% ครับเกือบจะแตะ 2.5 ล้านคนแล้วนะครับเพิ่มมาอีกประมาณสัก 30,000 คนก็ถือว่ายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องครับผมแล้วทีนี้ครับมาถึงตัวเลขที่ผู้ถือหุ้นรอคอยนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยตัวเลขตรงนี้ของเราโดนกดดันนั่นเองครับเรื่องของ adjusted EBITDA นะครับคือกำไรจากการดำเนินงานก่อนหักดอกเบี้ยและก็ภาษีนะครับรอบนี้ก็สามารถเติบโตไปได้ 53% นะครับ บ่งบอกว่า HIMS นั้นไม่ได้แค่โตแต่รายได้ครับยังสามารถทำกำไรได้จริงๆครับไม่ได้เผาเงินทิ้งเหมือนบริษัทหลายๆที่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจกว่ารอบที่แล้วนะครับแต่ก็มีจุดที่น่าผิดหวังอยู่เหมือนกันก็บอกตามตรงนะครับรอบนี้ HIMS นั้นไม่ได้ส่งมอบไตรมาสที่สมบูรณ์แบบนะครับคือพลาดกำไรต่อหุ้นไปโดยเฉพาะเจอปัญหาเกี่ยวกับต้นทุนครับโดยเฉพาะธุรกิจยาลดน้ำหนักครับแล้วก็ HIMS เนี่ยยังคงจะไปลงทุนสร้างโรงงานผลิตยาแบบปลอดเชื้อของตัวเองนะครับก็เพื่ออนาคตนั่นแหละครับรวมถึงว่า HIMS นั้นเป็นบริษัทที่ทำการตลาดอย่างหนักด้วยตรงนี้ก็ทำให้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่น่าผิดหวังอยู่ต่ออีกนะครับก็คือออกคาดการณ์ต่ำกว่าที่คิดกันไว้ครับทำให้หุ้นร่วงไปได้อยู่เหมือนกันแต่นะครับเอาอย่างฮะผู้ถือหุ้นนะครับข่าวเซอร์ไพรส์มันคืออะไรมาฮะนี่ครับข่าวใหญ่มากๆครับผมก็คือ HIMS นั้นประกาศข่าวว่ากำลังเจรจากับ Novo Nordisk นะครับผม เฮ้ย ใช่ครับผมใช่จริงๆนะโนโวนะครับเจ้าของยาลดน้ำหนักยอดฮิตวิโกวีนะครับโดย HIMS เนี่ยจะเอายาตัวนี้เนี่ยเข้ามาขายบนแพลตฟอร์มของ HIMS นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข่าวนี้ถึงหูนักลงทุนปุ๊บนะฮะหุ้นที่พลิกจากความกังวลที่บอกไว้ครับจากติดลบนะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ทันทีเลยนะครับอะไรครับเนี่ย เล่นอะไรกันครับดราม่าแบบสุดๆนะครับคือใครไม่ทันครับย้อนให้ฟังครับย้อนกลับไปเมษานะตอนนั้นพวกเราก็ยังงงๆกันอยู่เลยนะฮะหลังจากที่พวกเรานั้นดีใจกันว่า HIMS เนี่ยไปโคกับทางโนโวนะครับประกาศร่วมมือกันครั้งใหญ่แบบนี้เลยฮะ แล้วก็2เดือนผ่านไปนะครับทุกอย่างพังทลายครับผมแล้วราคาความคาดหวังที่เขาใส่ไปอ่ะดัน2หุ้นขึ้นไปถูกดูดถูกดึงถูกเทขายออกกลับมาหมดเลยนะโดนขายอย่างรุนแรงกันไป โดยโนโวนั้นเปิดก่อนนะครับประกาศยกเลิกความร่วมมือกับ HIMS นะฮะแล้วโนโวเนี่ยโจมตี HIMS รุนแรงมากๆนะครับเกี่ยวกับการที่ HIMS เนี่ยใช้วิธีการตลาดที่หลอกลวงนะครับยังคงขายยาลดน้ำหนักแบบเลียนแบบเนี่ยต่อไปแม้ว่าจะตกลงกันไว้แล้วครับว่าจะไม่ทำอีกแล้วก็ตามบอกว่า HIMS เนี่ยเป็นฝ่ายทำผิดสัญญาก่อนนั่นเองครับโนโวบอกว่าอ่ะเนี่ยเป็นฉันเนี่ยที่ผิดเองเนี่ยที่ไปเลือกเธอที่ไว้ใจเธอมากจนเกินไปอ่ะเราเลิกกัน นั่นแหละครับโดนบอกเลิกกันไปส่วนทางด้าน HIMS ที่โดนบอกเลิกนะฮะพิษรักยังคงกัดกินหัวใจนะฮะประหนึ่งว่าโดนหักหลังก็สวนกลับสิครับสวนกลับไปเลยฮะใส่กันไปใส่กันมานะครับสาดน้ำร้อนใส่กันผ่านสื่อกันไปครับทำให้ผมซึ่งเป็นชาวบ้านหนึ่งสายเผือกได้ซุ่มติดตามประเด็นนี้ก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนในช่องด้วยนะครับทีนี้พอมันสาดกันไปสาดกันมาเฮ้ยเริ่มเยอะละร้อนไปถึงอดีตแม่ผัวนะ <laughs> อย่าง FDA อย.นะท่านแม่อย.นั่นเองครับที่ต้องออกโรงเพราะทนไม่ไหวนะครับออกโรงมาเคลียร์ใจทั้งสองเจ้าด้วยการร่อนจดหมายเตือนมันซะเลยนะฮะ เฮ้ยอย่าเยอะเกินอย่าเยอะเกินนะฮะพวกนี้เลยหยุดครับแล้วก็แยกย้ายกันไปก็คือนี่แหละเพื่อนๆครับมันใส่กันยับขนาดนี้และใครจะคิดครับว่าณวันนี้จะกลับมาจูบปากกันซะแล้ว ซะอย่างนั้นกันไปนะครับแล้วไปแอบคบกันตอนไหนครับเนี่ยแอบคืนดีกันตอนไหนทำไมสายเผือกอย่างผมกับสื่อถึงไม่รู้นะฮะแต่ที่การเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่ายังไงดีอะดีต่อทั้งสองหุ้นแล้วกันถ้ามันเป็นแบบนี้ได้จริงๆนะครับถ้ามันยังคงไปเส้นทางที่ดีแบบนี้อยู่ก็อาจจะเป็นการ win-win ทั้ง2เจ้ากันไปเลยนะครับเพราะว่า HIMS เนี่ยก็จะได้ยาที่แท้จริงที่ FDA เขารับรองนะครับก็ลดความเสี่ยงทั้งนั้นเรื่องของกฎหมายไปได้เยอะเลยครับส่วนลูกค้าก็น่าจะยอมจ่ายเพื่อซื้อยาของแท้ที่มีศักยภาพรองรับแบบแท้จริงนะครับและโนโวก็จะได้ยอดกันไปก็ win-win นะครับ กลับมาคืนดีกันละอย่างนั้นกันเลย <laughs> ตลกดีนะครับ อันนี้เจาะเรื่องธุรกิจยาลดน้ำหนักของทาง HIMS กันหน่อย ไหนๆก็พูดกันแล้วนะครับ คือถ้าใจร้อนเนี่ยก็อาจจะขาย HIMS ออกไปก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังคงต้องใช้เวลา แล้วก็ไอ้ที่สัดส่วนที่มันเพิ่มขึ้นน่ะ ตอนนี้ก็คือ 31% ของรายได้ คนก็คิดว่าอยากจะให้มันเติบโตได้เร็วกว่านี้ แต่ก็โดนกดดันจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับยาลดน้ำหนักเนี่ย ก็เลยคิดได้หลาย ๆ อย่าง เรื่องของการชะลอ เรื่องของความเสี่ยงทางด้านกฎหมาย 31% แบบนี้เนี่ย ก็แทบจะกลายร่างกันเป็นเสาหลักกันไปแล้ว ก็เลยคิดว่าไม่ค่อยอยากจะมีประเด็นเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของการชะลออะไรแบบนี้เลยครับ ก็มีการขายทำกำไรกันออกไปบ้าง ก็ที่รายได้ตอนไตรมาส2เนี่ยที่มันเคยตกไปเนี่ยเพราะว่า HIMS เนี่ยปรับกลยุทธ์ยาลดน้ำหนักเนี่ยแหละครับ เปลี่ยนจากยาปรุงทั่วไปมาเป็นยาที่ปรับแต่งเฉพาะรายบุคคลมากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็เลยดันราคาได้ถูกกว่าเดิม แต่ต้นทุนเนี่ยมันจะสูงขึ้นนั่นเองครับ รายได้ก็เลยแผ่วไปหน่อย แต่ไตรมาส3เนี่ยกลับมาโตแล้วนะครับ ก็ถือว่าลดความเสี่ยงไปได้บ้าง แล้วไอ้การที่ HIMS เนี่ยต้องลงทุนสร้างโรงงานเองเนี่ยมันก็ไปกระทบกับกำไรขั้นต้นด้วยอยู่เหมือนกันครับทำให้มันลดลงจาก 79% ในปีก่อนนะครับเหลือประมาณสัก 76% นะแต่ HIMS ก็บอกว่าถ้าโรงงานนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างการผลิตได้เยอะขึ้นมากในปีหน้านะครับก็พร้อมโตนั่นแหละครับถึงตอนนั้นนะครับก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยมันลดลงต่ำได้นะครับแล้วก็กำไรก็จะกลับมาดีเองส่วนเรื่องของค่าการตลาดเนี่ยเขาก็พยายามที่จะจัดการให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับคือใช้เงินน้อยลงนั่นเองคือตอนนี้เนี่ยมันก็ถือว่าน้อยลงนะครับจากที่ปีก่อนเนี่ยค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณสัก 45% ตอนนี้เราก็ใช้ประมาณสัก 39% นะครับก็แปลว่าแบรนด์ Hims and Hers เนี่ยก็เริ่มติดตลาดแล้วครับคนเริ่มรู้จักเริ่มเข้ามาหากันเองมากยิ่งขึ้นครับก็ไม่ต้องอัดค่าโฆษณาหนักเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับส่วนเรื่องเงินสดเขาก็มีตุนไว้เยอะครับไม่ค่อยต้องห่วงเท่าไหร่ครับประมาณสัก380ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ไม่มีหนี้นะครับอันนี้ก็คือสบายใจสุดๆอยู่เหมือนกัน ถ้ามาเรื่องของคู่แข่งกันบ้างนะครับ HIMS ก็ต้องไปเจอนะครับกับ Teladoc นั่นเองครับ Teladoc ครับยังคงมีส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับ1นะครับ 52% โดยประมาณส่วน HIMS ก็มาสัก 41% แต่ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยเรามีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นอันดับ1ได้เหมือนกันนะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มลุยต่างประเทศอย่างจริงจังนะครับรวมกับบุกตลาดใหม่ๆด้วยนะครับ บางคนเขาว่าเป็นจุดอ่อนของ HIMS อยู่เหมือนกันนะครับที่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยต้องจ่ายเงินเองเบิกประกันไม่ได้แต่สำหรับผมนะคิดว่าเป็นจุดแข็งมากกว่าเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยทำให้ HIMS เนี่ยไม่ต้องไปผูกกับบริษัทประกันมากทำให้สามารถที่จะเน้นตัวยาอะไรก็ได้ครับปรับแต่งเฉพาะรายบุคคลได้ตามใจฉันเลยแต่ว่าตอบโจทย์ตัวเฉพาะรายบุคคลได้จริงๆนะครับแล้วยาปรุงลดน้ำหนักของ HIMS เนี่ยนะครับก็ยังคงมีราคาถูกกว่าเจ้าใหญ่ค่อนข้างเยอะลูกค้าก็อยู่ต่อเยอะฮะเพราะว่าอัตราการรักษาลูกค้าของทาง HIMS เนี่ยอยู่ระดับ 85% ครับถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนี้นะครับเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยส่วนมากเฉลี่ยรักษาได้แค่ประมาณ 71% เท่านั้นเองนะครับความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของทาง HIMS มาดูกันครับก็คือเรื่องของกฎหมายนั่นเองเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ FDA อย.นะครับเขาประกาศว่าห้ามผลิตและไอ้ปรุงยาเลียนแบบเนี่ยยาลดน้ำหนัก HIMS ก็เลยจะต้องปรับตัวไป เล่นแร่แปรธาตุกันบ้างนะครับ เช่นเพิ่มวิตามินอะไรเงี้ยให้มันยังคงถูกกฎหมายอยู่ อันนี้ก็ถือว่ามันก็ไม่ใช่เชิงระยะยาว เราจะต้องหาระยะยาวให้ได้ ซึ่งนี่แหละในการที่ได้โนโวมาเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากๆ ต้องรอติดตามกันเลยนะว่าสรุปรายละเอียดจะเป็นอย่างไรครับ เพราะว่าถ้าเราได้ขายยาวิโกวีของทางโนโวของแท้จริงๆเนี่ยความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยจะหายไปเยอะเลยนะครับส่วนความเสี่ยงอื่นๆก็อาจจะไปกังวลเจ้าใหญ่ๆอย่างพวก Amazon แหละครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าเราเนี่ยปรุงยาเฉพาะรายบุคคล ซึ่ง Amazon เขาไม่ได้เน้นตรงนี้นั่นเองนะครับ มาปิดท้ายด้วยทางด้านผู้บริหารครับ CEO นะฮะเขาบอกว่า HIMS เนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่บริษัทที่กำลังเติบโตแบบยั่งยืนนะครับ เน้นว่าบริษัทเนี่ยแก้ปัญหาโดยการขาย solution นะครับ เน้นแก้ปัญหานั่นเองไม่ได้เน้นขายแค่ยานะครับ ส่วนเรื่องของ guideline เรื่องของการคาดการณ์ที่มันดูต่ำกว่าที่คิดเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งใจเป็น conservative นะครับให้มันแบบว่าถ่อมตัวสักหน่อยฮะแบบคือตั้งเป้าต่ำๆไว้อะตั้งเป้าสูงแล้วก็ทำพลาดเนี่ยมันจะหนักกว่านี้เอ๊ะทำไมผมพูดประโยคนี้แล้วคิดถึงผู้บริหาร EOSE นะครับโอ้นั่นคือให้คาดการณ์แบบว่าไม่มีถ่อมตัวใดๆทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นกัน แล้วก็ CEO ของ HIMS ครับก็บอกว่ากำลังขยายการเติบโตเรื่อยๆนะครับกำลังเจาะตลาดใหม่ๆนี่แหละครับพวกสุขภาพฮอร์โมนหญิงและชายนะครับซึ่งเป็นตลาดเฉพาะตลาดใหญ่แล้วก็คู่แข่งน้อยด้วย แล้วก็ปิดท้ายนะครับบอกว่าการคืนดีกับโนโวเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็กลับมาคุยกันจริง ถือเป็นสัญญาณที่ดีครับเอาละฮะเตรียมลุ้นนะครับว่ามันจะมีบทสรุปอย่างไรมาไปดูราคาหุ้นกันหน่อยครับ ราคาหุ้น HIMS เนี่ยครับที่เราคุยกันไปในไลฟ์ล่าสุดนะครับว่ามันน่าจะเด้งนะเพราะว่ามันทั้งแนวรับทั้ง EMA ก็เด้งไปจริงๆ ตอนนี้ overnight ก็ประมาณสัก 3.38 เฮ้ยเราก็ยังคงแบบว่าประมาทไม่ได้นะ อาจจะกลับมาร่วงหรืออาจจะพุ่งขึ้นไปก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับ แต่ถือว่าแนวรับแล้วครับ 45 นะ แต่ถ้าใครจะเสี่ยงรอก็มีที่ 40 แล้วก็ 32นะก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่ไม่ได้สุดยอด พอที่จะก้อมแก้มไปได้บ้าง แต่มันมีในเรื่องของสัญญาณที่ดีกับทางโนโวนั่นเองโอ้ถ้าได้โคกันจริงก็น่าจะสนุกนะครับต้องลองติดตามกันดูนะครับ ระหว่าง HIMS กับ Novo นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นหุ้นบริษัทอื่นๆเนี่ยอาจจะมีขออนุญาตเพื่อนๆสรุปเป็นเสียงให้นะครับ เป็นพอดแคสต์กันไป อาจจะไม่ได้ว่างมาสรุปให้ทั้งหมด คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ